รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพระบบ TCAS หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หนึ่ง พฤศจิกายนถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่รอบ TCAS หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพ ภาคปกติ สี่ ปี คุณสมบัติ เป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย มัธยมศึกษาปีที่ หก มีเกรดเฉลี่ยรวมตามที่หลักสูตรกำหนด เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้ถึง สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ที่สนใจสมัครสมัครได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช แอพพลาย ดอท อาร์ เอ็ม ยู ที ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช สำหรับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขาวิชานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพ คณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี ศูนย์รังสิต เป็นหลักสูตรที่สร้างนวัตกร นักปฏิบัติที่มีองค์ความรู้ด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพ มุ่งเน้นทักษะการคิด การพัฒนา การผลิต การควบคุม และการประกันคุณภาพของผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ทั้งผลิตภัณฑ์เครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร บูรณาการองค์ความรู้ด้านนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพกับภูมิปัญญาไทย ผู้ที่จบการศึกษาสามารถประกอบอาชีพ นักวิจัยและพัฒนานวัตกรรมผลิตภัณฑ์สุขภาพของภาครัฐและเอกชน ทั้งในและต่างประเทศ ผู้ประกอบผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพ ผู้ควบคุมการผลิต ผู้ควบคุมคุณภาพและประกันคุณภาพผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพ นักวิทยาศาสตร์ด้านวัตถุดิบ และเทคโนโลยีการผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเพื่อสุขภาพ นักวิทยาศาสตร์ประจำห้องปฏิบัติการ ภาครัฐและเอกชน ผู้ให้คำแนะนำด้านสุขภาพด้วยผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ